ที่สามข้าพเจ้า จะให้อภัยซึ่งกันและกัน ข้อที่สี่ข้าพเจ้า จะไม่นำวิชาสมาธิ ไปใช้ในทางที่ผิด ข้อที่ห้าข้าพเจ้า จะทำสมาธิแผ่เมตตาจิต แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อความสันติสุข ของโลกยิ่งขึ้นต่อไป
กราบพร้อมกัน
กราบนมัสการพร้อมกันค่ะ
มีกี่แบบใช่ไหมคะ มีสองแบบแบบไหนบ้างคะ
สมาธิสภาพ
ใช่อันนี้ก็คือขั้นตอนการทำวันนี้คุณครูจะมาคุยให้เราฟังเรื่องของขั้นตอนเรียกว่าขณิกสมาธินะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นสมาธิขั้นต่ำ
จำไม่ได้
สมาธิขณิกะ
ภาษาบาลีเนี่ยว่าไง อุปจาระหรืออัปปนา อุปจารสมาธิหรือขั้นที่เรียกชื่อเล่นว่า ขั้นกลาง ต่อไปสระอาเอาสมาธิสอเสือ เขียนแน่มอมาสระอา แล้วก็ตัวอะไรคะทอทงสระอีอันนี้อานาม
สมาธิขั้นต่
อ่า ต่อไปขั้นที่สองคือ อุปจารสมาธิเอาพูดตามคุณครูอุปจารสมาธิใช่ไหมิ
ำ อุปจารสมาธิ อุปจารสมาธ
เดินหน้าไหมล่ะ แล้วก็ขั้นสูง เราก็ดูตั้งแต่ขั้นต่ำก็แล้วกัน ตัวเบาตัวลอย เบาหรือยัง เบาหรือยังยังลอยหรือยัง ยังก็ถามอีกยังกระไดเนาะเออก็ต้องเรียนนะคะ เพราะว่าพระอาจารย์หลวงพ่อของเราเนี่ย บอกว่าการเรียนสมาธิมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
พุทโธ
ดี
พุทโธ
ตั้งแต่รอบนั้นเยี่ยม ตั้งใจนะคะชายหนึ่งสองคนเอาเลข
กตังปุญญังผลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้ เสวยผลบุญ อันที่ได้ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วนั้นเทิน วันนี้คุณครูจะพาพวกหนูๆมาเรียนรู้เรื่องของ.